สวัสดีครับผมเอก hybridx นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมเห็นสกินนี้นะครับมันเตะตามากและผมโคตรอยากได้เลยนะครับก็คือ skin Hades นะครับของ Kaizer นั่นเองนะครับทุกคนก็ Kaizer นะครับเป็นตัวละครที่คล้ายคลึงกับเอมิลี่ของ rov นั่นเองนะครับผมก็มาฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเอกจะสุ่มสกิน Hades ของ Kaizer กี่คูปองตอนนี้คูปองของเราก็มีอยู่ทั้งหมด แปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คูปองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับว่าเราจะใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับก็ในกิจกรรมนี้นะครับผม Hades Kaizer นะครับจะมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันมีการันตีให้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับอาจจะต้องเก็บเป็นคริสตัลนะครับเพื่อที่จะสุ่มการันตีนะครับผมหวังว่าผมจะไม่โดนการันตีนะครับทุกคนกับสกินนี้มาครับผมก็เริ่มครั้งแรกนะครับผมจำนวน สิบ ครั้งนะครับจะอยู่ที่ สองร้อย คูปองนะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป สองร้อย โทเค็นก็คือคูปองนั่นเองนะครับ สุ่มไปได้มา สาม สกินครับไม่รู้ว่าเป็นสกินอะไรแต่ก็สุ่ม สองร้อย ปองได้ สาม สกินนี่คุ้มมากเลยนะเออรอบแรกก็คือคุ้มแล้วแล้วก็รอบที่สองครับจะเป็น สามร้อยแปดสิบ คูปองนั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้หนึ่งคริสตัลด้วยนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเราขาดคริสตัลนะครับทั้งหมดแค่สี่คริสตัลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีการันตีคริสตัลนะครับในอีกการสุ่มอีกสามรอบนั่นเองนะครับผมก็ไปครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยผมขอเอาไอ้นี่ออกแล้วกัน โอ้โหได้สกินมาอีกหนึ่งครับผมช็อตนี้แล้วก็กดไปอีกหนึ่งครั้งครับและเราก็ได้หลีไปด้วยนะครับผมเป็นมูลาดนะครับของ rov นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้สกินอาเทนานะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าสกินอาเทนานี่ตัวอะไรนะครับผมและดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ของซ้ำนะครับเราสามารถมาย่อยได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะทำให้มันใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับผมนะอะไรที่เราไม่เอาครับก็สามารถกด select all ได้เลยนะครับมันก็จะทำการสุ่มให้นั่นเองนะครับจำนวนแปดครั้งของเอกทั้งหมดนะอันนี้ที่เอกกดไปนะครับแต่ก็ผมยังไม่ใช้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนนะครับไปะเดี๋ยวสุ่มอีกหนึ่งรอบเลยครับผมเฮ้ย แล้วผมกดครั้งเดียวได้คริสตัลมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเราอีกสองครั้งก็จะการันตีเราใช้คูปองไปทั้งหมดเกือบ หนึ่งพัน คูปองแล้วนะครับทุกคนเออก็ถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้โอเคครับแล้วก็สุ่มไปอีกครับผม โอเคไม่ได้นะครับอันนี้แล้วก็ขอสุ่มไปอีกหนึ่ง ปึ๊บ โอเคไม่ได้ครับเฮ้ย yes ได้แล้วครับผมอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมสำหรับคริสตัลเอ้ยเหลืออีกอันหนึงก็จะได้การันตีแล้วทุกคนใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเราใช้คูปองไปทั้งหมด สองพัน ปองเองนะครับตอนนี้ กดต่อฮะ สุ่มอีกโอ้ยได้ skin วูคองมา select all นี้ต่อครับสุ่มอีกหกรอบ โอเคก็ยังไม่ได้ครับตรงนี้ ได้อีกสอง โอเคก็ยังไม่ได้ต่อครับอันสุดท้ายอันนี้ผมว่าต้องได้ yes เรียบร้อยครับผมในที่สุดเราก็ได้แล้ว ก็ได้มาแล้วครับผมเป็นสกิน Hades ของ Kaizer นะบอกเลยว่าโคตรสวยคือแบบผมกลับมาเล่นอ่ะคือผมเตะตาสกินนี้มากผมอยากได้มากๆเลยครับ น
Am life's beginning and life's end.
ี่ สกินอย่างสวยอ่ะโอ้โห เป็นสกินที่ collab กับ Saint Seiya นะครับผมอันนี้ก็มีหลายสกินนะแต่ว่ามันหมดเขตไปแล้วนะครับแต่สกินเจ้า Hades ยังไม่หมดเขตนะก็เลย เดี๋ยวค่อยไปเก็บเซตที่หลังละกันหวังว่าเซิร์ฟ global นะครับจะเอากลับมาขายอีกนะครับผมก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่สวยนะผมชอบมากเลยอะถ้าเกิดว่า rov เข้ามาผมก็น่าจะจัดเหมือนกันนะครับผมสำหรับสกินนี้นะ โอ้ได้มาแล้วครับเรียบร้อยแล้วเหมือนว่าเราจะได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับคูปองนะครับผมที่เราใช้ไปทั้งหมดตอนแรกเรามี แปดพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับตอนนี้เหลืออยู่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมก็ทั้งหมดนะครับที่เราใช้ไปคือ สี่พัน คูปองนะครับผมซึ่ง สี่พัน คูปองนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับซึ่งเอกหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกรอบโปรไฟล์กันดีกว่าครับว่ามันจะสวยขนาดไหนฮะสำหรับกรอบโปรไฟล์นะ ขอดูกรอบโปรไฟล์ก่อนว่าโปรไฟล์มันสวยขนาดไหน นี่โอ้โห เอาตรงว่าแอบผิดหวังอยู่นะกรอบโปรไฟล์อะทำไมอะทำไมกรอบโปรไฟล์มันไม่ขยับอะไม่เป็นไรครับช่างมันเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับว่าสกินมันจะสวยขนาดไหนครับผมโอ้โหกรอบขยับด้วยถือว่าโอเคนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีกรอบขยับด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนทีมตรงข้ามเหมือนว่าจะมีแองเจล่าแองเจล่านี่เป็นนาตาย่านะครับแล้วก็มีฟูชิเหรอแป๊บนึงนะ ฟูชิฟูชินี่น่าจะเป็นโอเมนนะครับผมแล้วก็เจ้านาโคลูลุนี่เป็นด้วงนะครับแล้วก็เลดี้ซันเป็นไวโอเลตนะครับผมส่วนไอตัวนี้ตัวอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทีมตรงข้าม
Saints, your struggles are in vain.
ก็ ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอกจะออกอันนี้มาก่อนเลยดีกว่าครับผมนี่ออก damage มาก่อนออก damage มาก่อน เราจับ skill สองแล้วก็หวดเลย นี่ไงฟูชิเอาไปก่อนหนึ่งทีเอ้ยมัน up skill สองเอ้ยมัน up skill สองมาสู้เราไม่ได้เชื่อผม มัน up skill สองสู้เราไม่ได้เอออย่ากลัวมันกด skill สองไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยนี่ไง แล้วก็ขอ first blood ไปหน่อย มัน up skill สองมามันจะสู้เราได้ไงแล้ว โดนไหมครับช็อตนี้แต่ไม่รู้ว่าความเก่งของมันนี่จะเหมือนใน rov หรือเปล่านะในเจ้าฟูชิเมื่อกี้นะครับผมแต่บอกเลยว่า Kaizer นะครับตัวนี้เก่งมากๆนะครับใน Honor of Kings นะครับผม เฮ้ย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  มันคัด creep ด้วยเหรอ
Elysium lies upstream of Acheron,
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพื่อน
on the other side of the river Lethe.
skill หนึ่งปาไอ้นี่ออก ไปครับก็
Only the chosen ones may enter.
สวยนะปาใบดาบนะครับแล้วก็ skill สองนะครับเป็น
Star Shatter!
ตวัดดาบนะครับก็ถือว่าโอเคนะ skin ถือว่าสวยเลยนะครับโมเดลของมัน มีท่า warp ไหมดูท่า warp ก่อน เชี่ยเหมือนมีท่า warp ด้วยว่ะเชี่ย สวยจัดโอ้ โหอยากดู
Those who accumulated bad karma
ulti แล้วอะ ตอนแบบแปลงร่างอะครับ
will fall into hell when they die
ว่ามันจะแปลงเป็นตัวอะไร
and be tortured for eternity.
ป่าเราหญิงมาครับ ที่มีข่าวว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยนะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นชาร์ลอตนะครับ น่าจะได้หนึ่งตัวง่ายๆครับอันนี้น่าจะเป็นอารัมนะ อุ้ย skill เหมือนอารัมเลยอะ แล้วเหมือนว่าเราก็ได้ ulti มาแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าบนสามตัว ยัง ไม่ทันได้ดู ulti เลย
Elysion lies upstream of Acheron,
ผมก็ตายแล้วมันมาเลนบนกัน สามตัว
on the other side of the river Lethe.
เหมือนว่าไอตัวนี้นะครับจะเป็นเอ่
Only the ch enter.
ออารัมนะครับผมเมื่อกี้เพราะว่า skill เหมือนกันเลยนะครับรออีกสามสิบห้าวิเลยนะ ultimate ถ้าเพื่อนเราซ้อนเล่นได้อย่างเงี้ยแข็งสวยแข็งสวยครับอย่างนี้สวยเลย แล้วมันมาผมแปลงร่างเลยนะ อุ้ยสวยมากต้องแปลงร่างโอ้โห skin เลยวะเนี่ยคุ้ม หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุ้มครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มหรือผมอวยมันเกินไปวะแต่ผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะทุกคน ใครที่คิดเหมือนผมว่ามันคุ้มก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี้คุ้มหรือเปล่านะครับผม อุ้ยเดี๋ยวผมโดน รอจับเอกอยู่แถวนี้แน่เลยวะ นี่ไงกลางสองตัวโผล่แล้ว ด้วยครับ
Elysion lies upstream of Acheron, on the other side of the river Lethe.
สามตัวโผล่ แล้วเดี๋ยวรีบเคลียร์ creep ไปเลยดีกว่า ถ้าผมเจอฟูชิโซโล่ก็น่าจะน่าน่าจะไหวนะเพราะว่า
Only the chosen ones may enter.
item เอกน่าจะด้วยตัวละครและด้วย item อ่ะน่าจะไหวครับเนี่ยมันกด skill สองไปแล้วด้วยเอาโอ้โห มันมาหนึ่งที่ไหนล่ะมันมาสี่สภาพอันบนแป๊บ ตีเราอีกเจ็ดวีครับเขาน่าจะตีป้อมเราไม่ได้นะ ตีสดเลยเหรอตีสดเลยเหรอ เอาดิปักดิอาปักดิปักดิ ปัก ให้ปักแค่นั้นให้ปัก เหมือนว่าเราจะต้องออกสะท้อนด้วยเนี่ยหรือว่า Shield of Rod นะมันตีไวมากเลยนะครับอันนี้ต้องมีของกันบ้างแล้วแหละ ยังไงผมมองว่า skin นี่คือคุ้มแล้วพันแปดร้อยบาท ฟาร์มไปก่อน
Enemy in our jungle. Help me get rid of them.
นี่ไงเข้ามายันนี่เลยเหรอไม่มีเพื่อนแต่ห้าวเหรอฮะโอ้โหมันเข้ามาจับเราในไอ้นี่เลยในป่าเลยครับ บนสองตัว รอมากด skill สองก่อน แล้วค่อยเล่น อ่ะกด skill สองละ ไม่มี skill สองแล้วก็โดนไปเด ปากเหรอไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวครับปากทีเพื่อนไหว ป้อมหน้าแตกแล้ว โหเสียดาย
Your turret has been destroyed.
เราได้ critical ใหญ่แล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะออกดาบ พุชสกายนะครับผมหรือว่าดาบดิมิดิเชอร์นะครับผม
The war that began in mythological times
ได้มาก็น่าจะทำให้เราอึด ขึ้น
will end with my victory.
โอ้โหกลางสามตัวสภาพ
Not ready yet.
ต้องเล่นนะเนี่ยกลางสามตัวกลางแตกฟรีด้วยดิ
Your turret has been
ได้ได้เล่นได้อย่างนี้เล่นได้
has been
โอ้โหแล้ววิ่งเร็วด้วยดิ ช่วยเพื่อนก่อน มี ulti ครับมี ulti ครับ รอ skill สองวิสองวิ
Slow and steady, everyone.
ไปไหน ยาโอ้โห flicker จับ
Amazing! Amazing! Amazing!
flicker จับจริง ไปแล้วแล้วเพื่อนเราตายหมดเลย วิ่งครับ วิ่งยาวๆ <laughs> วิ่งยาวๆเพื่อนเราตายหมดเลยตอนนี้ ตอนนี้ไอ้ฟูชิมันได้เกาะโล่หนึ่งแล้วด้วยครับ อ้าวกดสองไปแล้วนะอย่างเงี้ย
Disrespect the god.
มาดิเพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อนเราไม่ขึ้นมา
Punished.
ซวยดิอยู่กันสามคน กว่าจะมา โอ้โหดีว่ามาขอบคุณมากโหเมื่อกี้คือผมแบบ
Pathetic.
ถอนถอนหายใจเลยเมื่อกี้ สวยเพื่อนแล้วก็ได้ double kill แล้วคือเลดี้ซันยิงโคตรแรงครับตอนเนี้ยเกมน่าจะตึงนะ ดูทรงแล้วตึงแน่ๆปล่อยมังกร
Elysian lies upstream of Acheron,
ล่างน่าจะยังไม่แตกถ้าเราเล่นในป้อม
on the other side of the river Lethe. Only the chosen ones may enter.
โอ้สอง ตัว โอ้
Eternal eclipse!
นี้สวยแน่นอน สวยอยู่ติดกันแบบนี้ผมก็เก็บหมดดีเออ ติดกันแบบนี้ผมก็ขอเก็บหมดละกัน แต่เดี๋ยวกลางบนเข้า กลางบนเข้า มันมีแค่เลดี้ซันตัวเดียวที่แบบเกิดมากเลยตอนเนี้ย อุ๊ยโดน เพื่อนโดนจริงอันนี้ จะไหวอยู่นะ โอ้โหสักตัวปะเออ
Let it get to you.
ขอเตะหน่อยอู้ทีเดียว ได้ดิอีหญิงสู้เขา หญิง <laughs> ได้สี่ แลกกัน แตกดิครับเงี้ย มีคนสวยแน่นอน มาดิครับนี่ไงล่ะได้สามตัวสวยครับผม สวยแต่ตัวหลักๆมันตายหมดแล้วนะ ตัวหลักๆมันตายหมดแล้วเออมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวบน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 เดี๋ยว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  อีหญิงสู้ได้เดี๋ยวผมดันขวาเอง
Disrespect the gods.
หญิงสู้ได้เราเชื่อมั่น ไหวเพื่อน จบได้อย่างเงี้ย จบได้เลยรอมัน skill สองก่อนแล้วก็ตีเหมือนเดิม จบได้อ้าวแล้วมันอยู่เลนบนหรอผมก็บอกเปิด ulti ตีแบบเท่ๆตีแบบเท่ๆเลยละกันแอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอ๊กครับผม เออ ไม่ยอมกลับบ้านก็ซวยดิครับช็อตเนี้ย ไม่ต้องสืบครับว่าใครได้
Saints, your struggles are in vain.
เอ็ม วี พี มันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้ว Kaizer Hades ชีด skin อย่างสวยอะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็ตกไปแค่ สี่พัน คูปองนะครับ ก็สำหรับเอกอะเอกมองว่าคุ้มนะ ก็ มีใครคิดว่าคุ้มไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ ว่าเอกใช้ สี่พัน คูปองไปทั้งหมดนี่คุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมก็ฆ่าไป สิบสี่ คิวนะครับผมตายไป ห้า นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือไป หก นะครับ ยังไงวันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin Hades Kaizer นะครับผมยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ